นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านปลัดสุภาพรนะครับ
มากกว่าครับเพราะว่าแต่ละ
เช่น
หมู่บ้านอาจจะเป็นพวกถนนพวกคูคลองต่างๆเนี่ยผมรอดนะครับเพราะว่ามันจริงๆแล้วเราหมู่บ้านของตำบลคอนหาดเป็นเกษตรกรนะครับเราทำการเกษตรถ้าถนนหนทางมันลำบาก
ครับ
พืชผลทางการเกษตรที่เรานำสู่ภายนอกนะครับมันก็การสัญจรไปมามันก็ลำบากตรงนี้ถ้าเรา ทำโครงสร้างพื้นฐานเสร็จสมบูรณ์แบบเนี่ยการ ตรงนี้มันน่าจะเกิดผลประโยชน์กับ ชาวบ้านมากกว่าครับ
โอเคนะครับ
ที่ผ่านมานะครับตรงนั้นก็มองอย่างนั้นนะครับ
จะอยู่ในส่วนนี้นะครับที่เป็นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมครับเป็นเรื่องของการซ่อมแซมถนนนะครับ เรื่องของไฟฟ้า นะครับ หรือว่าอันนี้ก็เป็นตัว มีเรื่องของจุดเสี่ยงใช่ไหมครับจุดเสี่ยงแต่ว่าอันนี้ก็จะมีเพิ่มเรื่องของภัยการจัดการภัยพิบัติเข้ามาด้วยนะครับ โอเคครับมีท่านอื่นไหมครับมีท่านอื่นที่อยากจะแสดงความคิดเห็นไหมครับว่าโครงการ ท่านแกนนำท่านผู้นำหมู่อื่นๆด้วยก็ได้นะครับเชิญเลยครับ ท่านผู้แทนมีกลุ่มอสมไหมครับกลุ่มอาสาสมัครต่างๆมีไหมครับ เวลาเสนอปัญหาในหมู่บ้านเนี่ย เหมือนที่ท่านปลัดได้ เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่ากระบวนการเนี่ยก็คือใช้ยกมือใช่ไหมฮะใช้ยกมือนะโดยส่วนใหญ่ก็คือ คิดว่าปัญหาไหนสำคัญนะครับนะแล้วก็กระทบนะฮะต่อ นะครับชุมชนหรือว่าต่อตนเองครอบครัวหมู่บ้านนะครับก็ใช้วิธีการโหวตโดยการยกมือนะครับแต่ตอนนี้กระบวนการของเราที่ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนี่ยก็คือใช้กระบวนการให้น้ำหนักแล้วก็นับคะแนนนะครับนับคะแนนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดู ความรุนแรงของปัญหานั้นนะครับหรือว่าดูขนาดของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชากรนะครับหรือว่าดูขนาดของปัญหาว่าปัญหาใหญ่เล็กนะครับรวมไปถึงเรื่องของการให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ ว่าเป็นประเด็นที่ประชาชนในพื้นที่สนใจไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของปัญหาทีนี้ถ้าเราดูปัญหาเนี่ยจะมีกลุ่มของปัญหาอยู่นะครับก็คือ เป็นปัญหาทางด้านสังคมคุณภาพชีวิตแล้วก็สุขภาพนี้อยู่ด้วยกันถ้าดูแบบนี้จะเป็นมิติของทางด้านสังคมแล้วก็สุขภาพนะครับเพราะมันเกี่ยวเนื่องไปกับวิถีชีวิตแล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชน นะฮะนี่สังคมคุณภาพชีวิตสุขภาพนี้จะเห็นว่าน้ำหนักของปัญหาค่อนข้างมากนะฮะก็คือมีหลายประเด็น แล้วก็ประเด็นปัญหาที่พบเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่ เขาเรียกว่าอะไรฮะมีทั้งปัญหาระดับหมู่บ้านแล้วก็ระดับตำบลด้วย นะครับอย่างที่ท่าน ปลัดได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับว่าปัญหาระดับตำบลมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพเนี่ยป่วยเรื้อรังเมื่อวานที่นำเสนอ กันก็มีเยอะเลยใช่ไหมครับเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงแล้วก็เบาหวานอันนี้มาเยอะเลยนะครับซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับพฤติกรรมด้วยพันธุกรรมด้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของผู้ป่วยนะครับถ้าเราดูเนี่ย ถ้าดูผู้ป่วยเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อป่วยเรื้อรังเสร็จเนี่ย ระยะต่อมานะครับก็จะเข้าสู่ระยะ อาการรุนแรงมีภาวะแทรกซ้อนมากขึ้นก็จะติดบ้านติดเตียงเห็นไหมจะเป็นปัญหาที่สืบเนื่องกันมาเพราะฉะนั้นก็จะเห็นมีตำบล เป็นระดับตำบลด้วยแล้วก็ระดับหมู่บ้านด้วยหมู่นี้ก็คือเราดูจากประเด็นที่แต่ละหมู่ได้เสนอนะครับ นะเมื่อวานเนี่ยที่แต่ละหมู่ได้นำเสนอเนี่ยว่ามีหมู่ของตัวเองมีปัญหาอะไรบ้าง นะครับการเลือกปัญหาใน5ปัญหาหลักอันนั้นเราอยากจะให้เห็นความสำคัญนะครับแต่ในความเป็นจริง ปัญหามีมากกว่า5บางพื้นที่อาจจะมี7มี8ประเด็นปัญหาที่สรุปมานะครับบางพื้นที่อาจจะมีเป็น10นะมีเป็น10นะครับเมื่อวานที่เรานำเสนอกันไป นะครับนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเด็กนะครับเรื่องของปัญหาการใช้สารเคมีบ้างเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงนี่พฤติกรรมเสี่ยงมีค่อนข้างมากนะครับ นะแล้วก็ในเรื่องของ ผู้สูงอายุนะครับนะเนื่องจากว่าเราพบว่า ผู้สูงอายุในพื้นที่เราเนี่ย มี มากกว่า 20% นะโดยแต่ละหมู่นะครับที่นำเสนอเมื่อวานนี้มีมากกว่า 20% แล้วก็ถ้าเราดูคนที่จะเข้าสู่สูงอายุก็คือ 50-59 ปีเนี่ย ถ้าอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะ ก็คือ ถ้าเราดู 20% กลุ่มเตรียมความพร้อมก็ประมาณ 20% เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วก็ 40% นะประชากรทั้งหมดเนี่ยถ้าเราดูในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่นับผู้เสียชีวิตนะแล้วก็ไม่นับคนเกิดใหม่มีน้อยแล้วตอนนี้แต่ว่าเสียชีวิตก็ทยอยเสียชีวิตมีผู้ที่เสียชีวิตไปบ้างเนี่ยจะพบว่าถ้านับรวมกันแล้ว 40% เลยนะ ของประชากรทั้งหมดนะครับก็แสดงว่าประชากรสูงวัยจะ เพิ่มมากขึ้นนะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะฮะ นอกนั้นก็มีเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับการเกิดอุบัติเหตุก็เป็นปัญหาในบางหมู่นะครับที่เจอเยอะหรือว่าโรคระบาดมือเท้าปากนะครับ เรื่องของสารเคมีสารพิษตกค้างในร่างกายนะครับที่ส่งผลให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาพวกนี้ นะครับมันก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสังคมคุณภาพชีวิตสุขภาพถ้าดูเศรษฐกิจ อย่างที่ท่านปลัดบอกว่าหนี้สินนี่เยอะ นะปัญหาเรื่องของหนี้สินอันนี้ก็ต้องไปดูนะครับสาเหตุว่าหนี้สินเกิดจากอะไรมาก นะส่วนมีหลายพื้นที่ที่นำเสนอข้อมูลมาก็คือเกิดจาก การประกอบอาชีพนะครับเรื่องของการเกษตรนะหนี้สินที่เกิดจากการเกษตรนั้นถ้าจะแก้ปัญหาตรงนี้ก็อาจจะต้องไปดูว่า การเกษตรเนี่ยเกิดหนี้สินได้ยังไง เราบอกว่าหลายพื้นที่บอกว่าเพราะว่าลงทุนเยอะแต่ขายได้น้อยใช่ไหม ผลผลิตตกต่ำอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงเราถึงจะลดต้นทุนได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องไปหาทางตอนที่เราทำโครงการก็ต้องไปหาทาง เนี่ยลดรายจ่ายพวกนี้ นะครับหรือว่าที่ดินพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับเรื่องของ ผู้สูงอายุเองก็ไม่มีรายได้นะครับไม่มีรายได้เพราะว่าอาจจะทำงานได้น้อยหรือว่าไม่มีอาชีพนะครับ หรือว่า วัยแรงงานไม่มีงานทำนะครับ เนื่องจากเท่าที่ถามดูประเด็นนี้ก็คือ โควิดใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาที่บ้านก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับอันนี้ก็ต้องฝากท่าน นายกท่านปลัดนะครับนะที่จะช่วยเหลือกลุ่มนี้นะครับเรื่องของทักษะในการประกอบอาชีพนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาส่วนปัญหาประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมมีไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็เป็นเป้าหมายสำคัญที่เราจะเข้าไปจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารเคมีก็ดีหรือว่าเรื่องการจัดการขยะก็ดีเพราะว่านโยบายของท่านนายก เห็นหลายพื้นที่ก็รับทราบนโยบายนะครับก็คือต้องการ ที่จะ ลดจำนวนถังขยะหรือว่าปลอดถังขยะใช่ไหมครับเป็นการจัดการแบบไม่ให้มีถังขยะนะ โอเคนะครับซึ่งในเครือข่ายของเราก็ทำได้จริงนะหมู่บ้านปลอดถังขยะนะครับมีหลายพื้นที่เหมือนกันที่สามารถที่จะ เป็นความร่วมมือกันนะครับของชุมชนในการที่จะไม่มีถังขยะ นะครับก็คือมีการเก็บขยะหรือว่ามีการทำให้ขยะน้อยที่เหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วก็มีการเก็บขยะเป็นบางวันแค่นั้นเองนะครับ ส่วนปัญหาความมั่นคงนี้เราจากข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันใน 3-4 วันนี้เราไม่เจอใช่ไหมครับเราไม่ได้เจอข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงอาจจะเป็นความขัดแย้งหรือว่าเป็น ประเด็นในเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับอันนี้ ยังไม่มีข้อมูลที่ปรากฏนะครับโครงสร้างพื้นฐานก็อย่างที่เล่าไปนะครับรวมไปถึงเรื่องการบริหารจัดการนี้ก็ไม่มีข้อมูลที่สะท้อนให้เห็นแต่ว่าสามารถที่จะ ถ้ามีปัญหานี้ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับเพื่อที่จะเอามารวบรวมเป็นปัญหาของหมู่บ้านหรือว่าของตำบลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ชี้ให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในการจัดการปัญหาเนี่ย นะครับเรามีทุนมีศักยภาพมีทุนทางสังคมมีศักยภาพของพื้นที่อยู่แล้วเห็นไหมครับเรามีทุนบุคคล 493 คนนะเรามีกลุ่มองค์กร ที่มีศักยภาพอยู่ 49 กลุ่มนะครับเรามีแหล่งประโยชน์อยู่ 58 แหล่ง เรามีหมู่บ้านที่สามารถจัดการตนเองได้เนี่ย เรามีกลุ่มที่อยู่ในระดับหมู่บ้านนะครับทุนทางสังคมในระดับหมู่บ้านที่ทำงานได้เนี่ยนะครับ62 กลุ่มนะครับเรามีตำบลอยู่ที่ 7 แล้วก็มีเครือข่ายอยู่ที่ 4 เครือข่ายนะครับที่เข้ามาร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ เราก็สามารถที่จะนำใช้ศักยภาพตรงนี้เข้ามาจัดการกับปัญหาได้ทีนี้เมื่อวานเนี่ยแต่ละกลุ่มได้ สรุปโครงการไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้ผมอยากจะ ให้เรายกตัวอย่างโครงการหน่อยสิครับว่าถ้าเป็นปัญหาสังคมคุณภาพชีวิตสุขภาพเนี่ยแต่ละหมู่เนี่ยนะครับทำโครงการอะไรไว้แล้วบ้างนะครับเดี๋ยวช่วยเดินไมค์หน่อยนะครับ นะในส่วนของสังคมคุณภาพชีวิตสุขภาพครับโครงการที่เราได้ดำเนินการไปมีโครงการอะไรบ้างครับ นะ ขอถอดแมสนะครับรู้สึกเหนื่อย เอาเริ่มจากหมู่ไหนก่อนครับหมู่ไหนก่อน เชิญเลยครับหมู่ที่มีประเด็นเกี่ยวกับสังคม สุขภาพแล้วก็คุณภาพ